สวัสดีครับพบกับบริษัทอัคระโซลูชั่นนะครับวันนี้เรามาติดตั้งลิฟต์ ALTRA ลิฟต์นะครับ3150นะครับไฟ220โวลต์นะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้5ตันนะครับ มา test กันครับผม อันนี้พี่เขาจะเดินหน้าเข้านะครับแต่เราเอา test ก่อนครับ test เอาหลังเข้าก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะ แขนหน้า3ท่อนนะครับแขนหลัง2ท่อนนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ขึ้น balance เท่ากันนะครับนั่งล็อกพร้อมกันนะครับ นี่จะเป็นแขนหน้านะครับ ก็3ท่อนนะครับก็จะมีท่อนดำอีกท่อนหนึ่งนะครับ แต่ตามจริงต้องเอาหน้าเข้านะครับอันนี้ test ดูก่อนนะครับ ก็จะนี่ปุ๊บนี่แขนหน้า3นะครับ แขนหลังก็2ท่อนยาวนะครับ แจ่มๆครับตัวนี้ปลดล็อก2ข้างนะครับ balance ด้วยสลิงนะครับ เพจใหญ่ครับผมตัวนี้ แขนหนักหนาแน่นครับแขน ขึ้นรถสบายครับ เพจฐานใหญ่นะครับ มาแถมด้วย อะแดปเตอร์ต่อขาลิฟต์ ครับใครสนใจนะครับตอนนี้มีโปรอยู่นะครับติดต่อบริษัทอัคระโซลูชั่นได้ครับขอบคุณครับ